สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในรายการทันเทรนลงทุนทอง กลับมาพบกับผมเป็นประจำครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับ สั้นๆ และก็กระชับ ประจำวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทองยังยืนเหนือ สองพัน เหรียญไม่ได้นะครับ ปรับตัวลงมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้น เตรียมเดินหน้าขึ้นต่อนะครับ เป็นโอกาสดีครับสำหรับคนที่รอซื้ออยู่ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
พระราหูย้ายราศีจุดเปลี่ยนดวงชะตา บูชาทอง เทวดานพเคราะห์คุ้มครองดวงชะตา ประทานพร ให้สำเร็จสมหวัง ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม บูชาเพียง หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาเริ่มกันที่ราคาทองคำในประเทศนะครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำรวมไปถึงครับ ราคาทองคำจากทางออสซิสนะครับ ในฝั่งของราคาสมาคมนะครับ ช่วงบ่ายมานี้บ่ายสามโมงยี่สิบเก้านาทีเนี่ยสมาคมครับมีการประกาศออกมาเป็นครั้งที่สองนะครับ ล่าสุดนะครับ ในฝั่ง เก้าหกห้า นะครับ สมาคมเนี่ยรับซื้อคืนจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อย บาท ขายออกนะครับ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาท ก็ปรับลดลงมานะครับ ห้าสิบ บาทครับ จากการจากราคาปิดของเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของราคาทองคำนะครับ จากทางออสซิสครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยออสซิสนะครับ รับซื้อคืนนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ ส่วนฝั่งขายออกนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทครับ ก็เปลี่ยนแปลงทั้งหมด สี่สิบห้า บาทครับ ราคาทองคำสปอตนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงลดลงมา แปด เหรียญครับ ข่าวสารครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำ ราคาทองคำเริ่มกลับมาปิดลบลงนะครับ ในเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ปรับตัวพุ่งขึ้นมาแรงเลยทีเดียว สาเหตุเนี่ยมาจากการแข็งค่าขึ้นของดอลลาร์ครับ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าสอง จุด หลังจากที่ทางสหรัฐนะครับ มีการเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ ที่ตัวเลขคนว่างงานเนี่ยออกมาลดลงครับ แตะระดับต่ำสุดในรอบ ห้า สัปดาห์เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นักลงทุนเนี่ยยังคงคาดการณ์ครับว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งสุดท้ายของปีนะครับ ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ ก่อนที่ทางเฟดนะครับ จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมปีหน้าครับ แม้ว่ารายงานการประชุมของทางเฟดเองนะครับ จะส่งสัญญาณครับว่าเฟดเนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นอีกนะครับ หากว่าเงินเฟ้อเนี่ยเร่งตัวขึ้นตามนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงพอหนุนต่อราคาทองคำได้อยู่ครับสำหรับคืนนี้นะครับก็ไม่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าทางฝั่งตลาดสหรัฐนะครับ จะปิดทำการในวันนี้ เนื่องจากในวันขอบคุณพระเจ้าครับทำให้วอลลุ่มในการซื้อขายตลาดนะครับ อาจจะเบาบางนะครับ เคลื่อนไหวในวงที่จำกัด ไม่น่าที่จะเคลื่อนไหวหวือหวามากครับ มาต่อกันที่ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินกันบ้างครับราคาทองคำ spot เมื่อวานนะครับปรับตัวขึ้นทำจุดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันหกร้อย เหรียญครับก่อนที่ในช่วงดึกนะครับราคาทองคำจะมีการปรับตัวลงมาครับต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหรียญโดยเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทั้งหมด ยี่สิบ เหรียญพอดีเลยครับราคาทองคำ spot ในฝั่งของราคาทองคำแท่งครับจากทางออสซิสเราครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยออสซิสนะครับรับซื้อคืนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้า บาทครับส่วนฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการขายออกมาครับระบายของออกมาเนี่ยหนึ่งตันนิดๆนะครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสองจุดสองแปด ตันนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับมีการระบายของออกมาแบบนี้นะครับขายออกมาแบบนี้ก็มองว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำครับ ในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับก็อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยเริ่มกลับมามีกำลังมากขึ้นนะครับตามการปรับตัวแข็งค่าขึ้นของในส่วนของดอลลาร์แต่อย่างไรก็ตามนะครับการอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยอาจจะยังคงอยู่ในจำกัดอยู่ในโซนแถวๆ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับจนกว่าตลาดเนี่ยจะรับรู้ปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมครับโดยที่ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับจะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบห้าบาทจุดหนึ่งศูนย์ ส่วนกรอบแนวต้านนะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ครับ ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็อ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับจากช่วงเช้าอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองหก บาทต่อดอลลาร์ครับ เนื่องจากค่าเงินบาทนะครับยังคงแข็งค่าต่อเนื่องนะครับก็อาจจะส่งผลให้ราคาทองคำแท่งในบ้านเราเนี่ยถูกค่าเงินบาทเนี่ยดึงราคาไว้อยู่นะครับ ในฝั่งของดอลลาร์เองนะครับ ดอลลาร์เนี่ยเริ่มกลับมาทยอยปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับหลังจากที่รายงานข้อมูลเศรษฐกิจของทางฝั่งตลาดสหรัฐนะครับออกมาดีกว่าที่คาดทำให้ผู้เล่นในตลาดนะครับยังคงเชื่อมั่นในภาพของเศรษฐกิจสหรัฐอยู่ครับและเฟดเนี่ยอาจจะจบรอบการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับจากช่วงเช้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกสอง จุดครับ ดอลลาร์นะครับเริ่มทยอยแข็งค่าขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มในฝั่งอ่อนค่านะครับตรงนี้ยังคงพอเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำโลกได้อยู่นะครับ ในฝั่งของข้อมูลทางเทคนิคครับจากในกราฟ time frame รายสี่ชั่วโมงราคาทองคำหลังจากที่ปรับตัวขึ้นทดสอบ สองพันหกร้อย เหรียญนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมา พยายามอยู่หลายครั้งเลยนะครับที่จะผ่านแนวต้าน สองพันหกร้อย เหรียญนี้ขึ้นไปนะครับแต่ยังไม่สามารถข้ามไปได้สักทีนะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาบ้างแต่ก็ยังคงไม่ได้เสียทรงขาขึ้นครับยังคงทำการยกโลสูงขึ้นอยู่ ยังเป็นขาขึ้นแบบ sideway up ครับแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยราคามีโอกาสครับที่จะกลับขึ้นไปทดสอบบริเวณจุดสูงสุดเดิมนะครับได้เหมือนกันก็คือ สองพันหกร้อย เหรียญโดยเป้าหมายนะครับจะอยู่ที่การยืนอยู่เหนือ สองพัน เหรียญให้ได้ก่อนนะครับ ต้องดูครับว่าจะสามารถทะลุ จุดนี้ไปได้หรือไม่ หากข้ามได้นะครับ ราคาระยะสั้นจะกลับมาเป็นขาขึ้นต่อได้อีกครับ โดยมีแนวต้านที่รออยู่ก็คือ สองพันสิบห้า เหรียญครับ กลับกันครับ ถ้าวันนี้นะครับ เด้งขึ้นแล้วไม่ข้ามนะครับ จะเริ่มเข้าสู่การพักตัวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีนะครับที่หลุดกรอบจากด้านล่างลงมานะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญลงมาเนี่ย มีโอกาสที่จะลงมาหาแนวรับนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และถ้าหลุดต่ำกว่านั้นนะครับ ภาพของขาลงเนี่ยจะกลับมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ มาดูกันในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส เอ็น กันบ้างนะครับ ยังคงอยู่เหนือเส้นระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในโซน overbought ครับ ยังคงอยู่ในฝั่งของแรงซื้อนะครับ ในฝั่งของขาขึ้นครับ ซึ่งขึ้นมาในส่วนของแรงซื้อมากเกินไปนะครับ ก็จะมีการพักตัวหรือว่าย่อตัวลงมาได้ หากการย่อตัวลงแล้วนะครับ ยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ยังคงเป็นการย่อนะครับ เพื่อขึ้นต่อนั่นเอง ซึ่งมุมมองของวันนี้นะครับ ก็คาดว่าราคานะครับ น่าจะเคลื่อนไหวไม่มากนะครับ อาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้ก่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมาอีกทีนะครับ ในช่วงตอนดึก เหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งมีโอกาสนะครับ จะเห็นการเคลื่อนไหวในวงที่จำกัดนะครับ ในกรอบเบื้องต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ถึง สองพันห้าร้อย เหรียญนี้ไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าฝั่งตลาดสหรัฐนะครับ วันนี้มีการปิดทำการนะครับ ก็คาดว่าวอลลุ่มในการซื้อขายเนี่ยอาจจะเบาบางนะครับ ราคาก็เคลื่อนไหวในวงที่จำกัด ไม่น่าที่จะไปไหนไกลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มองว่าการเก็งกำไรนะครับ ในฝั่งขาขึ้นเนี่ยก็ยังคงได้เปรียบอยู่ครับ ฝั่งซื้อนะครับ แนะนำนะครับว่ารอราคาเนี่ยย่อมาตามกรอบแนวรับ หรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้นะครับ ยังไม่แนะนำการไล่ซื้อนะครับ เพราะตอนนี้ราคาก็เริ่มมีการชะลอตัวลงมาบ้างแล้วนะครับ ย่อซื้อวันนี้นะครับ มองจุดสำคัญเนี่ยไว้สองจุดนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ กับอีกแนวรับหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญลงไปนะครับ มองว่ารอดูไปก่อนได้เลยนะครับ แล้วค่อยไปพิจารณาเข้าซื้ออีกทีนะครับ ระยะสั้นเนี่ย หากหลุดตรงนี้ไปเนี่ย ราคาจะเข้าสู่การพักฐานนะครับ การย่อตัวเข้าซื้อนะครับ เป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ยังไม่เน้นสะสมนะครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ แถวๆจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ สองแนวรับ สองจุดแนวรับนี้นะครับ โดยผมคิดจากค่าเงินบาทประมาณสัก สามสิบห้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เป้าหมายทำกันเลยนะครับ สำหรับพี่ๆนะครับ ที่มีสถานะซื้อไว้นะครับ ถ้ายังคงรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็อาจจะถือรอไปอีกสักนิดได้อยู่นะครับ โดยสำหรับพี่ๆนะครับ เมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นมาที่โซนแนวต้านนะครับ ถ้าไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับ ก็อาจจะแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าปิดไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้ราคาเริ่มมีการชะลอตัวลง รู้สึกว่าแนวต้าน สองพันหกร้อย เหรียญเนี่ย ราคาจะผ่านไปได้ยากนะครับ โดยเป้าหมายทำกำไรของวันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับกับอีกแนวต้านหนึ่งเนี่ยก็คือ สองพันสิบห้า เหรียญซึ่งก็คาดว่าวันนี้นะครับราคาเนี่ยไม่น่าจะไปถึงไปถึงตรงนั้นนะครับอาจจะขึ้นไหวในกรอบที่จำกัดอยู่แล้วครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับจะอยู่แถวๆประมาณสัก สามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทถึง สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สองแนวต้านนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อทองคำแท่งไว้นะครับอาจจะแถวๆสัก สามหมื่นสามพัน ต้นๆนะครับแนะนำว่าอาจจะถือรอต่อไปได้ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ราคาทองคำสปอตเนี่ยยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นนะครับ ถ้ายังคงพอถือเสี่ยงได้อีกเนี่ยอาจจะถือรอไปสัก สามหมื่นสามพันสามร้อย สามหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับแล้วค่อยไปปิดตรงนั้นยังคงพอทำได้นะครับ ในสำหรับพี่นะครับที่ต้องการเล่นทองคำแท่งระยะสั้นนะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับคือส่วนใหญ่นะครับพี่ๆที่เล่นสั้นนะครับเป็นรอบๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะซื้อขายผ่านพวกแอปพลิเคชันนะครับหรือหน้าเว็บเนี่ย ก็อาจจะซื้อขายทำกำไรในกรอบนะครับแถวๆ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับถึง สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเล่นเป็นรอบๆนะครับกำไร หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่เล่นทองคำแท่งระยะยาวนะครับหรือระยะกลางเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นคนที่ซื้อผ่านหน้าร้านแล้วก็ซื้อทองคำแท่งมาเก็บไว้กับตัวนะครับ หากว่ารอซื้ออยู่นะครับแนะนำว่ารอให้ราคาเนี่ยย่อลงมานะครับอาจจะแถวๆสัก สามหมื่นสามพัน หรือว่าหลุด สามหมื่นสามพัน ไปนะตรงนั้นนะครับสามารถรอไปทยอยเก็บสะสมได้อีกทีเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ โชคดีมีกำไรทุกท่านนะครับถ้ายังไงเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับราคาวันนี้น่าจะน่าจะอึดอัดพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตลาดฝั่งอเมริกาปิดเนี่ยก็คงไม่ไปไหนไกลนะครับถ้ายังไงก็ระมัดระวังความเสี่ยงกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมีเวลานะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบนะครับถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ